สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มือนี้พระ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางนะครับมาหาปู่สายตัดครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานะครับ สูตรเลขวิ่งนะครับ ปู่กับแม่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับงวดที่ผ่านมาปู่ให้วิ่งสี่กับห้า นะครับท่านผู้ชมกับพามารับชมน้ำกันครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ปู่จะตัดให้ชุดใด ปู่จะเด่นให้ตัวใดนะครับ เขามาชมเขามาฟังน้ำกันนะครับผมสำหรับสูตรทำเงิน ปู่ให้ตองวดเลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มารับชมน้ำกันครับ สูตรนี้นะครับเนาะเลขเด่นเลขวิ่ง ถือว่าแม่น งวดที่ผ่านมาปู่ให้วิ่งสี่กับห้า สี่มาหลักร้อยห้ามาหลักสิบนะครับ ปู่ก็จับหาให้หลักสิบเด้อพี่น้อง นะครับเอาจังเข้าไปกราบนมัสการปู่น้ำกัน ไปรับชมรับฟังน้ำกันนะครับพี่น้องเมื่อนี้ว่าฝนจะบ่ตกครับท่านผู้ชมครับก็เริ่มลงเม็ดแหละนะครับเมื่อเช้าอากาศปลอดโปร่ง แต่ว่าออกมาฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ เบิ่งแต่สังเกตแต่พี่น้อง นะครับ น้ำไม่ลดเลยนะครับผมฝนก็ยังตกอยู่ท่านผู้ชมยังปล่อยไป นะครับสาธุเด้อปู่เด้อนะครับผม ครับให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนนะครับอายุมั่นขวัญยืนยกมือสาธุเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมให้เพิ่นได้โชคให้เพิ่นวันมานให้เพิ่นเฮงๆเด้อปู่เด้อนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเอา นะครับ เข้าไปฟังน้ำกันเข้าไปกราบนมัสการน้ำกันนะครับ ปู่จะให้เด่นชุดไหนจะให้วิ่งตัวไหนนะครับผม โอ้นะครับ
งวดอ่า
กราบนมัสการครับปู่
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
จ้ะ
อ่าอันนี้ครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานี่เป็นสูตรชุดบนอย่างเดียว นะครับวิ่งบนสี่กับห้า ท่านผู้ชมนะครับ สี่มาหลักร้อยห้ามาหลักสิบนี่ครับปู่จับให้หาอยู่หลักสิบนะครับแต่ว่าจับคู่หลุดอยู่พี่น้องแต่ว่าเลขเด่น เลขเด่นเลขวิ่งนะครับ นี่ครับวิ่งบนอย่างเดียวสี่กับห้าเห็นไหมพี่น้อง สี่มาหลักร้อยห้ามาหลักสิบ เอางวดนี้มารับชมน้ำกัน
จะเป็นจังใด
จะเป็นจังไดนะปู่
อืม
ครับผม
จะเดินบ่ <laughs> อ่า สิบหกสค
ครับ
อ่าเราดู
ครับผม
จับคู่ สูตรหนึ่ง
สูตรหนึ่ง
อ่าสูตรหนึ่ง
สูตรหนึ่งสี่เจ็ดสี่สามโอ้เด่นเด่นสี่บ่ปูงวันนะ
อืม
สี่เจ็ดสี่สามสี่หนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง
นี่สูตรหนึ่ง
เจ็ดศูนย์อ่าสูตรหนึ่งเดี๋ยวปูจะตัดให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
สูตรหนึ่ง
ก็จะคัดให้เลขวิ่งให้พร้อมแม่นบ่ปู
อืมอืมคัดเลขวิ่ง
คัดเลขวิ่งให้พร้อมแล้วก็จะจับชุดเด่นให้ เหมือนเดิมท่านผู้ชม
สูตรที่หนึ่ง
สูตรที่หนึ่งนี่ครับสี่เจ็ดสี่สามสี่หนึ่งสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์
สองเอาสองเอาสองสูตรดอกมันบ่
อ่าสองสูตรมาปู
งวดนี้มาบ่ตรงกัน
ครับ
อ่ะคัดเอาตัวเด่นตรงกัน
ครับก็จังคัดเอาเลขเด่นนะปู
อืม สูตรสอง อ่า มันจะเดินสูตรไหน
ครับ
<laughs> เลขหลายสูตรจะมาสูตรไหน
อันนี้เป็นสูตรบนบนปู
สูตรบนอย่างเดียว
ครับ เอาคือชนกันที่ สี่ นะปูสูตรสอง
สูตร ชนกันอยู่นี่แหละ
สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด
อืม
โอ้ สี่ เก้า สี่คือจะมาแห้งแท้งวดนี่นะครับบางอาจารย์ก็ว่าสี่
<laughs>
สี่มาแรงบางอาจารย์ก็ว่าสี่ดับ
อืม
สี่ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก อืม
ดับดับบนดับห้า
เก้า แปด ครับ
อืม
ดับบนดับห้า
อืมเด่น
อ่าเหล็กเด่น
ตัวนี้สี่เจ็ด ตัวนี้
วิ่งตัวใดปูวิ่งสี่กับเจ็ดบ่อ๋อบนสูตรหนึ่งเด่นสี่กับเจ็ด
ตัวนี้เก้า
สูตรสอง เด่นเก้ากับสี่โอ้ชนกันที่สี่
ก็จะเหลือเลขเด่นอยู่
ครับ
สองตัว
เด็กพี่น้องขึ้นมายากแต่ปูสี่สาม
เหลือเลข
สี่หนึ่ง
ตามสูตร
อืม
ตามสูตรเหลือเลขอยู่สามคู่
สี่สามสี่หนึ่งสี่เจ็ดป่ะปู
อืมเหลือเลขอยู่แค่นี้
อ๋อนี่สี่หนึ่งอีกตัวหนึ่งนี่ปู
อืม เหลือเลขอยู่สามคู่
สี่สาม สี่สามสี่หนึ่งสี่เจ็ด
อืมเหลือเลขอยู่สามคู่
เจ็ดแล้วบ่เด่นบ่ปู
สองสูตรมันเด่นสี
เด่นสี่อืมเจ็ดจะเป็นตัวร่องบ่หรือจังใด
อืม ตัวรอง แต่ว่าตัวรองอีหลีมันตัวนี้
ร่องเก่าบ่ปู
อืม
อ่าครับผม
สูตรหนึ่งมันเก่ากว่าศูนย์ตัวรองมันตัวนี้
เก้าสอง เก้าหก
อืม ตัวเด่นมันก็มีแค่นี้แหละ ตัวเด่นเด่นสี่
อ่าวิ่งสี่
อืมรองเก้า
วิ่งสี่รองเก้า
อืมเด่น
เจ็ดเนี่ยเป็นตัวกันมาปู
อืมกัน
กันจะคูปู
กันแค่นี้นะเนี่ย
อันนี้เป็นตัวร่องเจ็ดตัวกันบ่ปูกันตัวใด
อืม อืมกันกันตัวนี้ตัวเดียว
เจ็ดหนึ่งบ่ปู
อืม
อืม
ตัวเด่น
ครับ
สี่เจ็ด สี่สาม สี่หนึ่ง
ครับ
อืม
ตัวร่องก็เขียนใส่น้ำกันไปเลยปู
อืมลอง
เออร่อง
เก้าสอง
เก้าสอง
เก้าหก
เก้าหก เจ็ดหนึ่งไปน้ำเลยปู
อ่า เจ็ดหนึ่ง
อืมเอาแค่นี้
มีแค่นี้แหละ
มีแค่นี้บ่ปู
เออสองสูตร
พวกอ่าเจ็ดศูนย์เจ็ดสามนี่บอเด่นมันบ่ปู
บ่เด่นตัวนี้บ่มานำกัน
บ่มานำกันเจ็ดกับสามไม่มานำกัน
อืม
แต่เจ็ดกับสี่มาด้วยกัน
อืม
วิ่ง
วิ่งเน้นเนี่ย
วิ่งสี่
อืมลองเก้า
สี่รองเก้าเอาท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้
อืม
ครับปูขัดไม่แล้วเก้ากับศูนย์กับบอบอเด่นร่องบ่ปู
อืม
ชุดละเก้าเก้าศูนย์กับบอเด่นร่องบ่
เก้ากับศูนย์นี่มันมันสูตรมันเลขสูตรเลขสูตรมันได้เก้ากับศูนย์แม่นเลขบน
ครับ
มันจะบ่มานำกัน
อืม บอมานำกัน
งวด งวดก่อนก็สี่ก็ห้า
ชุดบนอย่างเดียวนะปูเนาะ
อืมบนอย่างเดียว บนอย่างเดียว งวดก่อนมันสี่
ปูสายตัดพี่น้อง
อืม สองสูตร
สิบหก วิ่งนะครับ วิ่งบน สี่กับเก้าบ่ปู
อืม
ครับวิ่งบนสี่กับเก้าด้วยพี่น้องเด้อนี่ครับอันนี้สูตรปูเฮ็ดสูตรด้วยมันมีสองสูตร
อืม
สูตรหนึ่งเด่นสี่กับเจ็ดนะครับเนาะสี่หนึ่งสี่สามสี่หนึ่งสี่ศูนย์เออสี่เจ็ดสี่สามสี่หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์นี่สูตรสอง
อืม
สูตรสอง เด่นสี่กับเก้าสี่หนึ่งสี่สามสี่ห้าสี่เจ็ดตรงกันอยู่สามตัวปูเลยเน้นที่ สี่เจ็ด นะครับสี่สาม สี่หนึ่งตัวเน้น ตัวเน้นนี่ครับปูเน้นสามคู นะครับ วิ่งเด่นสี่รองเก้านะครับตัวเน้นสี่เจ็ด สี่สามสี่หนึ่ง นะครับตัวนี้ตัวรองหมอปู
อืมลอง
ตัวรองรองปูมีเก้าสอง
เก้าสองเก้าหก เจ็ดหนึ่ง
เก้าสองเก้าหก เจ็ดหนึ่ง
อืม
ครับผม
อืม
แค่นี้บอปู
อืมแค่นี้แหละ
ชุดบนอย่างเดียว
ชุดบนอย่างเดียว
โอ้นี่ครับ
นะ
เอานี่สูตรปูนะครับท่านผู้ชม มีสูตรหนึ่งกับสูตรสอง นะครับ เจ็ดศูนย์นี่กับบอเด่นบอปูเจ็ดศูนย์เนี่ย
บ่เด่น
บอเด่น
อืม
อืม
เพราะว่าฝันว่าได้ปลาขอโยมเขาตีให้ตัวนี้
ครับ ตีเจ็ดหนึ่งนี่บอปู
อืม
อืม เอาเลย
ได้จับเลยเปล่าคะ
อืม
โยมจับให้เห็นปลาขอตัวหนึ่งสำขา
ครับ
อ๋อ
นี่แหละ โยมจับให้ไหนโยมผู้หญิงจับให้
ปูบ่มีเลขสามตัวบ่มีมักสาม
เอ้า
อืม
ตัวนะบ่
ถ้าโยมผู้หญิงจับให้จะบอกเป็นเจ็ดสี่บ่เจ้าค่ะ
นะ
นี่เด้กับสี่เจ็ดนี่เด้
เจ็ดสี่ก็มีแล้วเนี่ย
นี่เด้
ค่ะ
อื
ที่ทั้งเจ็ดหนึ่งทั้งเจ็ดสี่นะคะ
ชุดบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
เออเออชุดบนอย่างเดียว
สี่กับหลักสิบ
อืม
เก้ากับหลักสิบ
อืม
เก้าศูนย์นี่บเด่นที่ปูเก้าแปด
บ่เด่น
สี่เก้าล่ะ
บ่เด่น
บเด่น
อืม
อืม เอางวดที่แล้วปูไม่มีตัวกันพี่เด้ท่านผู้ชมแต่ว่างวดนี้ให้แค่หกคู่เท่านั้น
อืม อืม
เดี๋ยววิ่งเด่นสี่กับห้า สี่มาหลักร้อยงวดที่แล้ว
อ่า
ห้ามาหลักสิบปูกระจับให้หาอยู่หลักสิบด้วยท่านผู้ชมเด้องวดที่ผ่านมา สำหรับชุดบน นะครับแต่ว่าสูตรทำเงินของปูนี่ ในตารางมาสามตัวสอง สองงวดแล้วตั้งแต่ปูลงให้นะครับ ชุดในตารางมาสามตัวทุกงวด นะครับอันนี้สูตรอ่าเป็นสูตรบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
ครับ อืม เจ็ดสามกับบมาน้ำกันติปัว
บ่มา
เจ็ดศูนย์นี่กะบอเดน
อืม
มาได้เจ็ดหนึ่งได้พี่น้องเด้อ ครับอ่านี่ตัวร่องแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับปูสายตัดนะครับชุดบนอย่างเดียววิ่งบนวิ่งสี่ปูมีสามตัวปะ
นะ
มีชุดสามตัวไหม
ชุดสามตัวยังบ่มี
ยังมามีปะปู
อืม
อ่าเอานี่ครับเป็นชุดบนนะครับพี่น้อง วิ่งบนวิ่งสี่เด่นสี่รองเก้าสี่เจ็ดสี่สามสี่หนึ่งปูสี่สามมาน้ำกัดยากได้ปูคือจับเป็นตัวเด่น
อืม อืม
<laughs>
งวดงวดนี้เลขพี่น้องอาจจะมา
เลขพี่น้องอาจจะมาเอาตัวร่อง
เพราะแต่แต่แต่ละสูตรมีแต่เลขพี่น้องมา
ครับปู อืม
<laughs> มีแต่เลขพี่น้องมาแต่ละสูตรนะ
อ่าเอาท่านผู้ชมนี่ครับชุดร่องละเก้าปูเก้าศูนย์เก้าสองเก้าหกก็ปูตัดให้เก้าสองกับเก้าหก นะครับชุดร่องเจ็ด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 สามเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ปูตัดไม่แค่เจ็ดหนึ่งตัวร่อง
อืม
หกคู่ครับชุดบน
อืม
ตรงๆ นะครับผม
อ่า
วิ่งนี่บ่มีพลาดมาปัว
บ่หลุดจักเทื่อเด้
อ่าท้าพิสูจน์เลขวิ่งบนเลย
อืม
นะครับผมปูสายตัดเอากราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับเนาะเลขวิ่งปูก็ถือว่าบนหลุดเลยพี่น้อง นะครับเนาะครับพอกันคลิปหน้าบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ